อ่ะกลับมาชมกันต่อนะครับ แม่ ตามหลังอยู่ 0-3 ครับน้องมิ้งนะฮะ เมื่อสักครู่ต้องขออภัยนะฮะต้องขออภัยจริงๆครับมีอุบิเหตุเล็กน้อยครับแมลงวันที่อยู่ตรงโต๊ะครับมันบินเข้ามากัดสายฮะ นะฮะแมลงวันสเปนตัวนี้ครับไล่ไปยังไม่ไปอีกทีฮะอ่ะมาชมซิน้องมิ้ง จะฮึดกลับมาได้ไหมตามหลังอยู่ 0-3 ถ้าฮึดกลับมาไม่ได้จบครับตกรอบครับน้องมิ้ง อ่ะ ทั้งเฟรมตามหลังแต้มตามหลังฮะ ต้องขออภัยครับเมื่อสักครู่นี้มีปัญหาจริงๆครับอุบิเหตุด่วนจีนะฮะไปรษณีย์จ๋า เคาะดำแล้วก็มาหาแดง แดงลูกไหนเอ่ยหลุมมุมด้านซ้าย แดงใกล้จุดชมพูฮะ ส่วนในห้องแข่งขันนี่โอ้โหคนดูเยอะจริงๆครับจังหวัดพิษณุโลกถือว่ายอดเยี่ยมครับ แดงใกล้จุดชมพูนะฮะเห็นนะฮะวิ่งได้นะวิ่งผ่านมาได้ ส่วนซ้ายมือครับคุณตองนะฮะคุณตอง เจ้าภาพในการจัดงานครับนั่งติดกับนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยครับคุณสุนทรจารุมนครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นผู้ชมนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับทั้งเด็กผู้ใหญ่นะ น้องมิ้งต้องแทงเหมือนตัวเองไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะ แทงเหมือนว่าตัวเองพอแพ้ไปแล้วนะฮะ เขียวมาฮะน้ำหนัก โอ้น้ำหนักแรงไปอีกครับ มาอยู่ใกล้นะมาอยู่ใกล้แดง แม่ โชคไม่ค่อยจะดีหรือเปล่า แต้มตามหลัง10แต้ม กันให้ดีครับสาวมิ้ง กันยังไงให้ตัวเองเป็นต่อ นี่ครับมันหนาไปหน่อยครับแม่ ลงไปได้ดำนะ โอเค เช็ดได้ครับหลุมกลาง ไผ่ก็เก็บเกี่ยวนะความผิดพลาดมิ้งได้ดีครับวันนี้โอ้น้ำหนัก เยี่ยมครับน้ำหนักแบบนี้น้ำเงินมา น้ำเงินมาฮะ follow มา อย่าลืมครับเชียร์มิ้งเลข4มาดิ เชียร์ไผ่เลข6โอ้ไปกักฮะ ไปแคนนอนชมพูฮะแบบนี้ไม่เห็นนะแดงหลุมมุมขวา เชียร์น้องมิ้งเลข4ครับรัวๆมาเลข4ให้น้องมิ้งหน่อย เจ้าไผ่เลข6ไปแคนนอนชมพูเลยทำให้หมดโอกาสครับต้องแก้ไข จบจากพิษณุโลกไปพังงากันต่อฮะ ที่โคกอยครับโรงแรมเอราวัณฮะไปพังงาฮะ เช็ดลูกนี้ดีๆนะ อย่าให้มันไปกิ๊กกักนะฮะ บางไป ไล่แดงมาแคนนอน ให้แดงมันระเบิดออกจากกันนะแล้วก็กันยากฮะ เจ้าไผ่ก็วางแผนการเล่นได้ดีครับวันนี้รู้ว่ามิ้งเนี่ย ประมาทไม่ได้ก็ต้องพยายามเก็บอาวุธน้องมิ้งให้หมด ตีไข่แตกมาสักเฟรมฮะมิ้ง สวยครับโฉบลูกนี้อยู่ยังไงขาว อุ้ยยกมือขอโทษครับได้เขียวครับ เขียวมา ดูอีกครั้งครับโฉบลูกนี้ ออกคิวตรงนะฮะน้องมิ้งดูนะฮะโอ้โหขอบคุณมุมกล้องสวยๆจริงๆครับ นะฮะมุมกล้องดีมากครับเนี่ยฮะ เขียว อยู่ยังไง เยี่ยมครับอยู่อย่างนี้ได้นะฮะได้ตบต่อแดง ไม่ต้องไปยุ่งกับดำนะฮะ เอาชมพูไปเอาเหลืองไป พังงานี่เราจัดประมาณปลายเดือนเมษานะครับ29 เมษาถึง4 พฤษภาครับที่โคกกอยนะครับของบอสเอกครับ ของคุณปุรเชษฐ์เดือนแจ้งนะฮะ ที่ตำบลโคกกอยโรงแรมเอราวัณที่เดิมครับนี่ก็จัดมา 4-5 ปีติดต่อแล้วครับ อ่ะเอาให้ได้ครับมิ้ง เฟรมหนึ่งก่อนนะเอาให้ชื่นใจหน่อย ได้มา1เฟรมก็ยังดีครับอ่ะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือมันจะค่อยๆตามมาฮะ มีโชคไหมอุ้ยแม่แทงไปโดนหนา ชมพูเกือบวิ่งไปลงหลุมเขียวครับแต่ไม่ลงอ่ะ แม่วันนี้แทงไม่เหมือนเมื่อวานนะมิง เคาะลงได้ น้ำเงินบนกลับมาหาแดงด้านซ้าย หรือจะมาเอาแดงด้านใกล้กับดำก็ได้นะเบิ้ลไป แดงเป็นยังไงฮะขาว อ่ะ มิ้งนำมิ้งตามหลังครับ13แต้มฮะ ตามหลัง13บนโต๊ะเหลืออยู่43ฮะยังไล่ได้ฮะยังไล่ได้ ขาวดูครับวันนี้เปลี่ยนไม่ต่ำกว่า 4-5 ทีครับนะฮะ โอ้โห นะฮะแบบนี้ครับมิงครับรู้เลยครับยิ้มแบบแย่ๆครับมิง ขาววันนี้เปลี่ยนเยอะจริงๆครับไม่ต่ำกว่า5ครั้งฮะเอาแล้วครับโดนฟรีบอลอีกฮะ แบบนี้ครับจอบอจบฮะ อวสานเซลแมน
พี่บอล มันวางไม่ได้สองเหลี่ยมมันลูกมันคู่ มันต้องผ่าให้คุณ ฝั่งนี้ได้ไอ้ฝั่งนั้นมันติดดำเลย
แหมมุมช่างภาพเราก็ช่างจับนะฮะน้องมิ้งนะน่ารักนะ เห็นความน่ารักได้เดียงสาครับใบเบญจเพสนะปีนี้25นะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะไปแข่งขันต่อครับที่อังกฤษนะฮะ
ยางเดี๋ยวมันต้องมาเตะ
อ่ะมาแคนนอนแดง เปลี่ยน 4-5 ทีแล้วครับวันนี้ โอ้ยเฉียวไปหน่อยฮะ อยู่ยังไงครับอยู่ยังไงครับแดง โอ้มีโชคนิดนึงฮะมีโชค ส่วนเจ้าแมลงวันสเปนนี่ก็ยังไม่ไปไหนครับเกะกะอยู่เนี่ยนะครับมีอยู่ตัวเดียวครับบุญเลิศเพชรสุราชยังไง
จับอยู่ฮะ
จับกินเลยนะฮะบุญเลิศจับเลยนะฮะ
ตบมันเลย
เอามือตะปบเลยครับบุญเลิศครับ มันทำให้เสียสมาธิฮะนักกีฬาจะตบไปนี่มันระวังครับเดี๋ยวไปทับแมลงเนี่ย โอ้กันดี น้ำหนักจะแยกล่างนะเบาไปหน่อย เข้าสนุกหรือเปล่าน้ำตาลบัง แก้ไม่โดนครับแล้วโดนดำอีกครับฟาวเสีย7ฮะ
อยู่มาแล้ว
เอาละไม่เห็นสองเหลี่ยมโดนฟรีบอลอีกฮะ อ่ะแก้ใหม่ครับมิ้ง อ่ะโดนแก้ใหม่ฮะ ฟาวเหมือนเดิมครับโดนดำอีกครับเสียอีก7ครับเสียไปเรื่อยครับมิ้ง
ผมก็กะโดนขึ้นห้องโดนไม่ไหวแล้วไม่ไหวกลับบ้าน
เอาละครับ นำ30ครับไผ่ นำ32ได้อีก ครับเรียบร้อยครับปรักไปซี่ครับแบบนี้ครับอวสานครับจบครับจอบอจบ เป็นชัยชนะของเจ้าไผ่ครับขาดลอยครับ 4-0 นะฮะ ได้ไปต่อครับเจอกับกรนครปฐมฮะในรอบตัดเชือกหรือ4คนสุดท้ายครับ วันนี้น้องมิ้งก็เต็มที่แล้วครับแต่ยังดีไม่พอนะฮะ ไผ่ก็มาได้ดีจริงๆครับวันนี้อ่ะขอบคุณผู้การสนับสนุนครับสมาคมกีฬา Billiards แห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยฮะกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยการท่าเรือแห่งประเทศไทยบริษัทเทิร์ดคีคอมมิวนิเคชั่นเซอร์วิสจำกัดมหาชนหรือว่า TKC ธนาคารออมสินธนาคารโฮคิเคียนลูก Snooker อารามิดพาคิวคูซูเปอร์ไฟโต๊ะ Snooker สตาร์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัทสยามสปอร์ตคุณลวิโหลทองทีสปอร์ต7ครับ เสียบอยภาษีเจริญครับรับติดตั้งโต๊ะทั่วประเทศไทย บริหารงานโดยคุณสุนทรลิมวิริยกุลนะฮะขอบพระคุณครับท่านดร.จเด็ดครับจันทราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1นะฮะสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพิษณุโลกโรงแรมรัตนาปาร์คโฮเทล เดอะลิเบอรารีพิษณุโลกครับโฮมลิเบอรารีพิษณุโลกบริหารงานโดยคุณตอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดจิตพาณิชย์ Power Pad คอนกรีตและที่ขาดไม่ได้ครับทางด้านของไพโรจน์ โทรทิฟฟู้ดพิษณุโลกนั่นเองอ่ะ แม่วันนี้ก็บอกเลยครับว่าสู้กันได้อย่างสนุกนะแต่ว่าเป็นทางไผ่นั้นดีกว่าเยอะเลยแล้วก็ทำได้ดีเยี่ยมจริงๆครับวันนี้เอาชนะน้องมิ้งไปขาดลอยนะฮะเวลาหมดเวลาครับต้นศักดิ์พร้อมทีมงานขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคู่ที่2ระหว่างนุกคอนหวันกับท็อปเฟอร์นิเจอร์ช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ